มื้อนี้สิมาสอนกลง่ายๆนะครับ การย้ายยางจากข้อมือ มาอยู่สองนิ้วนี้ นี่มาอยู่สองนิ้วนี้นะครับ จะได้เบิ่ง แล้วเราก็เอานิ้วมาใส่เนาะ ใส่ข้อมือก่อนนี่ ใส่ข้อมือเด้ นี่ใส่ข้อมือเลย ปั๊บ เบิ่งนะครับ ผมสิเอาหวีมาคั่นกลางไว้เลย เอาจับมือ จับหยังอีกก็ได้ เอาไว้เลย ปั๊บ เห็นบ่ มาอยู่สองนิ้วทันทีเลย แจ๋วขนาด เห็นบ่ มาตรฐาน อีกเทื่อนะครับ อีกเทื่อ อุ้ย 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 อีกเทื่อหนึ่งนะครับ อีกเทื่อหนึ่ง ปั๊บ เห็นบ่ จับไปเลยนี่ มันบ่เชื่อมต่อกันเด้ บ่เชื่อมต่อกัน ปั๊บ เห็นบ่ ปั๊บ มาสองนิ้วเลย เห็นบ่ มาตรฐาน